Szoboszlai sends it in. Van Dijk!
อุปกรณ์ที่ เด็กหงส์จะต้องมีไว้ก็คือนี่ครับ ยาดมดิโอ้โหเล่นกันอย่างนี้ ไม่ดมยาดมอยู่ไหวเหรอ ไม่ถนอมน้ำใจแฟนๆเลยนะหัวใจจะวายนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์นะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยทำหวาดเสียวอีกแล้วใครที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยแนะนำว่าช่วงนี้ไปเชียร์ทีมอื่นก่อนนะครับอย่าเพิ่งมาเชียร์ลิเวอร์พูลเพราะว่าหัวใจคุณจะเต้นแรงเกินไป ลิเวอร์พูลพบกับแอตเลติโกมาดริดในเส้นทางสู่ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้เรียกได้ว่าเป็นการโคจรมาพบกันนะครับของ2ทีมใหญ่ตราหมีแล้วก็หงแดงลิเวอร์พูลนะซึ่งพวกเขาก็เคยเจอกันแล้วแต่ว่าน่าจะนับถอยหลังไปหลายปีเหมือนกันมาครั้งนี้เนี่ยแมตช์แรกเนี่ยได้มาเล่นที่แอนฟิลด์นะครับบรรยากาศอะไรก็ยังสุดยอดเหมือนเดิมลิเวอร์พูลนะครับก็ออกสตาร์ทได้อย่างแบบเป็นผลในฝันนะแบบยิงประตูได้เร็วก็เป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ ยิงฟรีคิกแล้วไปฉลับกองหลังของแอตเลติโกมาดริดซึ่งจริงๆแล้วอ่ะในเครดิตอ่ะมันเป็นของโรเบอร์สันใช่ไหมแต่ว่าดูภาพช้าจริงๆเนี่ยมันโดนนักเตะแอตเลติโกมาดริดเข้าไปแต่ก็นั่นแหละครับถึงแม้จะโดนใครลิเวอร์พูลก็ทำประตูขึ้นนำได้จากนั้นซาร่าก็มาทำประตูที่2อีกเรียกได้ว่าเด็กหงคงจะโอเคคงเป็นเกมที่ง่ายแหละมันคงไม่เหมือนกับที่มันผ่านมาที่โอเคเดี๋ยวโดนตีเสมอหรือว่าอะไรยังไงนะต้องไปลุ้นกันนาทีสุดท้ายแต่มันไม่ใช่แบบนั้นไง ครึ่งแรกนี่ยังพอได้นะแต่ครึ่งหลังเนี่ยพอก่อนลิเวอร์พูลขึ้นนำ 2-0 แล้วเนี่ยแอตเลติโกมาดริดก็สามารถยิงประตูตีไข่แตกได้ก่อนหมดเวลาในครึ่งแรกบรรยากาศตอนนั้นหรือว่าโมเมนตัมตอนนั้นเนี่ยเหวี่ยงกลับไปที่ทางแอตเลติโกมาดริดนะเพราะว่าพวกเขาทำได้แล้วไงพอเข้าไปในห้องแต่งตัวแล้วก็อาจจะมีการปลุกเร้านะครับกระตุ้นนักเตะโดยซิมิโอเน่กุนซือแบบจอมเก๋าแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆแอตเลติโกกลับลงมาเล่นก็พยายามสร้างสรรค์โอกาสได้มากกว่าครึ่งเวลาแรกนะครับจนกระทั่งมาได้ประตู ตีเสมอนะแล้วก็สามารถคุมเกมได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นว่าทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็พยายามเปลี่ยนตัวนั้นตัวนี้ออกไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักที่วันนี้ได้ลงตัวจริงยังไม่ฟิตเต็มถังพร้อมที่จะเล่นแบบ90นาทีนะครับก็เปลี่ยนฮูโก้เอกิติเก้ลงมาแล้วก็เปลี่ยนอีกหลายคนครับแต่ว่ารูปเกมเนี่ยมันดูเหมือนจะ drop ลงนิดนึงนะ มันดูจะ drop ลงนิดนึงมันก็เลย ทำให้แอตเลติโกมาดริดเนี่ยเล่นง่ายขึ้นมันไม่เหมือนกับครึ่งแรกอะที่โอเคแนวรุกในการสร้างสรรค์ play ต่างๆอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะก็อีซักแมตช์แรกกับลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะไม่ว่าจะเป็นทักษะการจับบอลการ ไปอยู่ในพื้นที่ที่ควรจะต้องไปอยู่แล้วก็ first touch นะครับการจับบอลต่างๆในการแบบเพื่อทำประตูอะไรเงี้ยอีซักนี่คือระดับ world class อยู่แล้วคราวนี้ก็ต้องมารอลุ้นสภาพความฟิตของอีซักกันซึ่งถ้าอีซักเนี่ยสมบูรณ์ 100% นะเรียกได้ว่าการแย่งชิงในตำแหน่งนี้เนี่ยมันจะเข้มข้นมากๆแล้วก็อีซักจะหลุดจาก position นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยาก ถึงแม้ว่าจะเป็นเอกิติเก้เองก็ตาม ซึ่งตรงนี้แหละผมว่ามันดีนะ การมีแบบกองหน้าที่สไตล์คล้ายๆกันรูปร่างคล้ายกันวิธีการเล่นคล้ายคลึงกันครับพวกเขาก็จะต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็ฟิตตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะได้มีโอกาสลงเป็นตัวจริงให้กับทีม แต่ก็นั่นแหละครับ หลังจากที่แอตเลติโกมาดริดตามตีเสมอลิเวอร์พูลได้ ในเวลานั้นเนี่ยบรรยากาศหรือว่า สีหน้าของนักเตะลิเวอร์พูลดูเหมือนถอดสีเหมือนกันนะ มันเปิดตัวได้อย่างสวยหรูแล้วอะมาโดนอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พิสูจน์ได้อย่างเด่นชัดเลยนะว่าทีมตราหมีเนี่ยก็ยังคงเป็นทีมระดับชั้นนำของยุโรปอยู่ ไม่ว่าสกอร์ตามหลังแค่ไหนพวกเขาสามารถกลับมาได้เสมอ แต่ลิเวอร์พูลก็คือลิเวอร์พูลครับ ให้พวกเราได้ลุ้นตลอดจน นาทีที่ 90 หน่อยๆอ่ะ ก็ได้ลูกเตะมุมแล้วลิเวอร์พูลพยายามโถมบุกเลยนะโยนเข้าไปโยนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เตะมุมหลายครั้งจนกระทั่งมันสำเร็จผลในการเตะมุม น่าจะเป็นเตะมุมในช่วงจังหวะสุดท้าย นะครับก็เป็นเวอร์จิล ฟานไดค์นะกัปตันทีมของเราโขกทำประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลไปชนะแอตเลติโกมาดริด3-2 โอ้โห คือความรู้สึกมันเดิมๆมันกลับมาเลยอ่ะมันตั้งแต่แมตช์แรกแล้วอะที่เราจะต้องมาลุ้นอะไรแบบเนี้ยก็อย่างที่บอกไปครับเมื่อต้นคลิปว่าใครที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยห้ามมาเชียร์ลิเวอร์พูลเลยในเวลาเนี้ยเพราะว่าพวกเขานี่ มีให้ลุ้นตลอดแต่ก็นั่นแหละครับ ถึงแม้ว่าจะลุ้นเหนื่อยนิดนึงแต่ก็ถือว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็สามารถทำให้เราสนุกกับเกมการแข่งขันได้มากขึ้น ต้องบอกต้องตบมือให้กับหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของทางลิเวอร์พูลนะครับเปิดหัวถ้วย UCL ในฤดูกาลนี้ได้จะบอกว่าสวยงามไหมก็ถือว่าโอเคไปในทิศทางที่ดีเพื่อที่จะไปไล่ล่าแชมป์ในถ้วยนี้กันก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆลิเวอร์พูลด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมขออนุญาต อีกสักรอบนะครับ สูดเข้าไปให้มันเต็มปอด แล้วเราก็นั่งดูลิเวอร์พูลนะแบบ เฮ้ย เหนื่อยโอเคแค่นี้แหละครับทุกคนขอบคุณครับ
Was sent off after getting involved with the crowd following Liverpool's late winner in the Champions League match today.